หัวข้าวแดงแม่งก็เดือกไม่ลงจริงเข้าไปกินทั้งน้ำตาปืดคอแข็งด้วยกวดด้วยเหมือนที่เขาเล่ากันจำได้แล้ววันนั้นเป็นแกงหน่อไม้ใส่ไก่
เออ มันเป็นยังไงพี่แกงหน่อไม้ใส่ไก่
โอ้ย นี่จริงโคตรเลยไอ้ที่เขาพูดกันไหนเลยนะไชโป๊โอ้โหแม่งไม่ได้ไชโป๊
แต่ใช้โป๊
โอ้โหเวลามีข้าวต้มมันต้องมีไชโป๊ไง
อ่า
ไอ้เค็มที่ไอ้
คนมีเงินข้างในน่ะสบาย
อยากกินอะไรก็ได้กินสมัยนี้แม่งจะกินอะไรอะ เค เอฟ ซี อะพิซซ่า
สั่งได้เลยอืมข่าวบอสไหมบอสที่เข้าไปเนี่ยหลายคนเขาบอกว่าหน้ามันมันโดนสอยแน่
อ่ะ ไม่มีหรอก
ไม่มีอ่ะพี่
ใครจะไปทำอย่างล่าสุดเลยผมไปเจอผัวแม่มันนี่อยู่นาย
คนมีเงิน
คนมีตังต่างชาติที่มีเงินหน่อยนั่งอยู่กับนางไอ้ติดในยุคนั้นนะปีสี่แปดนะแดนสองพิเศษกรุงเทพเนี่ยอันตราย
ผมขอถามเลยพี่ไอ้รุ่นใหญ่เนี่ยอาบน้ำหัวกงหัวก๊อกเนี่ยจริงว่า พี่บอกว่าเคยเกมเข้าไปสิบสี่รอบใช่ไหมเคยติดเรือนจำสิบสี่รอบรอบแรกพี่เกมได้ไงอ่ะ
อืม รอบ รอบแรกอะร่วมปล้น ร่วมกันปล้นนะไม่ใช่ปล้นนะ
ร่วมกันปล้น
ใช่ร่วมปล้นสามคนขึ้นไปเป็นร่วมปล้นคดีนี้คู่กรณีเป็นพระเอกลิเก
ปล้นเสร็จแล้ววิ่งเหรอ
วิ่งพออยู่ได้สักอาทิตย์สองอาทิตย์มั้งสืบบุกบ้าน
อ่า
แล้วโดนวันนั้นน่ะสิบเจ็ดคนน่ะคิดดูว่าโดนกันรุ่งสางอ่ะคนออกมาขายของขายของนี่โอ้ยมองกันเต็มเลยปีสี่แปดเกมโดนคู่คดีเนี่ยเป็นรุ่นน้องจี้
อืมรุ่นน้องเกมไป
รุ่นน้องเกมไป
แล้วแม่งมาจี้เรา
ใช่จี้เรา
เกมเรื่องอะไรพี่ปล้นปะ
ปล้นเนี่ยเป็นคู่ดีกันแต่รุ่นน้องเนี่ยเข้าบ้านเด็กส่วนเราเนี่ยเข้าพิเศษกรุงเทพเลย
อืม อายุตอนนั้นเท่าไหร่พี่
ไอ้ตอนอยู่ตอนนั้นสิบแปด
สิบแปดเข้าพิเศษกรุงเทพแล้วตอนนั้นคุกใหญ่แล้ว
เข้าพิเศษกรุงเทพเลยรอบแรก รอบแรกเลย
เข้าไปครั้งแรกเป็นไงพี่
กลัว
กลัวเลยอะพี่ครั้งแรก
กลัว
ศาลเด็กเราไม่เคยเข้าใช่ไหม
ไม่เคยเข้ารู้สึกกลัวนะแต่คือมันไม่ได้กลัวมากขนาดนั้นเพราะว่าตอนเกมเนี่ย
อืม
เกมไปประมาณสิบกว่าคนเกือบยี่สิบคนเพราะโดนหิ้วเลยโดนหิ้วจากเสาชิงช้า
ทั้งหมดเลยเหรอพี่
ทั้งหมดเลยเป็นคู่ดีกันเนี่ย
อืม
เข้าคุกใหญ่เนี่ยสามคน
อืม
เข้าบ้านเด็กคนหนึ่งที่เหลือก็ยัดเป็นคดีซ่องโจร
เหลือ ต้องโจร
อ่าสมัยก่อนจะเวลามันจับแล้วมันไม่รู้จะทำคดีอะไรเงี้ย
อ่า อืม
มันก็เอาเป็นซ่องโจร
ต้องโจรเนี่ยหนักกว่านี้ไหม
ซ่องโจรก็สี่สิบห้าวันสี่สิบแปดวันประมาณนั้น
สี่สิบห้าอ๋อ สามคนพี่เข้าไปใช่ไหมพิเศษกรุงเทพสามคนอืม
ใช่แล้วก็มีแล้วก็มีซ่องโจรอีกพวกกันเนี่ยแหละก็คือโดนซ่องโจรประมาณสิบกว่าคน
อืม อ๋อเข้าไปพร้อมกันเลยพิเศษกรุงเทพเออ
พร้อมกันเลย นอนกันเต็มคุกเลยสน
อืม
ชนะสงครามอ่ะ ก็เจอเพื่อนเจอเพื่อนอยู่แดนสองเพราะสมัยก่อนเนี่ยแดนหนึ่งแดนสองคือทุกแดนอ่ะมันสามารถมองข้ามรั้วกันได้
อืม อืม
คือมองได้เลย
พี่เข้าไปแต่ไหน
แดนแรกแบบแดนหนึ่งก่อน
เราเข้าไปเยอะอยู่แล้วนี่นะ
เข้าไปเยอะโดนขู่แทงด้วยนะ
อืม
เออตะโกนมาเลยจากแดนสองเนี่ยแหละแต่ตอนนั้นผมจะพูดว่ามีแผลมันก็ก็เป็นแผลแผลหนึ่งแต่เป็นแผลที่เราเรา
ตะโกน เหรอ อืม แผลจากข้างนอก
ไม่ได้ตั้งใจแผลข้างนอก
ข้างนอกเลยครับอ๋อ
คือแผลที่เราไม่ได้ตั้งใจอ่ะแต่ทุกวันนี้ก็คุยกันแล้วเคลียร์กันแล้ว
อืม คุยกันแล้วใช่ไหม แล้วไปเคลียร์กันยังไงอะพี่เออ
ก็คุยกันคุยกันเราก็บอกเราเราไม่รู้ว่าเออมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ
อืม อืม
เราไม่รู้จริงๆเรารู้เราคงไม่ทำ
อืม
คือเหมือน เหมือนพวกเขารู้อะ
อืม
ว่ายังไงผมต้องตกแดนสองแน่นอน
อ๋อ
อ่า
ยังไงมึงต้องมาแดนกูแน่นอนเลยประมาณนี้อะพี่
ตอนนั้นไม่มีลายแดนสองเป็นแดนวัยรุ่น
ตอนนั้นของพี่เกลี้ยงเลยใช่ไหมเข้าไปไหนมีลายไหม
เกี้ยงมีมีปลาคาร์ฟอยู่สองตัวมั้งตอนนั้น
มีปลาคาร์ฟสองตัวช่วยชีวิตได้หรือเปล่าปลาคาร์ฟ
เออ ช่วยไม่ได้มีประโยชน์หรอกช่วงนั้นน่ะแดนวัยรุ่นแม่งอันตรายถ้าใครติดในยุคนั้นนะปีสี่แปดนะ
อืม อืม
แดนสองพิเศษกรุงเทพเนี่ยอันตราย
อืม อืมปลาคาร์ฟก็ช่วยไม่ได้อะบอกเลย
บ้านบางซื่อมารับเราอยู่
พี่เข้าไปแดนสองอะบ้านบางซื่อคือว่ารู้จักกับพี่เหรอ
รู้จักกันคือตอนนั้นน่ะมีบ้านบางซื่ออยู่สองบ้าน
พรรคพวกกันเหรอ อืม
บ้านที่เราผมก็บ้านบางซื่อเหมือนกัน
อืมกับไอคนที่ขู่แทงเหรอ
ใช่
อืมอืม
อันนี้ก็พ่อบ้านบางซื่ออีกหลังหนึ่ง
มีพ่อบ้านบางซื่ออีกคนที่มารับพี่อ๋อบ้านบางซื่อสองหลังอีกบ้านหนึ่งเป็นโจทย์กันอืมอืม
ใช่ อืมก็ขอกันกะทางนั้นน่ะเราเป็นเพื่อนกันด้วยแต่คนที่ขู่แทงอ่ะคือเพื่อนของเพื่อนเราไม่ใช่เพื่อนเรามาขู่เราไม่ใช่เราก็คุยกันเราก็บอกเราบอกเหตุผลของเราว่าเราไม่รู้
ปีที่พี่เข้าไปอยู่น่ะมีเหตุการณ์อะไรพอจะเล่าให้ฟังนี้อืม
ก็มีแทงกันบ้างต่อยกันบ้างตามภาษาวัยรุ่นน่ะ
อืม แดนสองเนี่ยแม่งวัยรุ่นทั้งนั้นเลยเหรอพี่
โอ้วัยรุ่นทั้งนั้นเลย
มีแต่รุ่นรุ่นพี่ทั้งนั้นเลยสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
รุ่นรุ่นเลยรุ่นเลย ประมาณนั้นยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบห้าประมาณนั้นก็มันก็ส่วนมากจะไม่ค่อยเกินยี่สิบห้ากันช่วงนั้นนะ
โอ้โห อืม มีคนมาตาเวียพี่อะไรมีไหม
ก็มีนะมีหัวหน้ากองงานนะเพราะตอนนั้นเขามียอดกองงาน
อ่า เออเหตุการณ์
ก็ทะเลาะกับหัวหน้ากองงาน
อุ้ยพี่หัวเราะทะเลาะกับหัวหน้ากองงาน
ทะเลาะหัวหน้ากองงานก็ผมไม่ทำงานนะ
ขี้เกียจออก
เออผมผมผมเติ้ง เนี่ยแหละที่ได้ชกต่อยกับหัวหน้ากองงานตอนนั้นเราไม่ยอมเราไม่อยากทำอ่ะทำไมอ่ะ
แบบว่าปกติเราต้องทำเอาพี่งานเนี่ยไอ้งานกองงานอ่ะ
ปกติต้องทำใช่
ต้องทำใช่ไหมเขาบังคับทำเหรอ
บังคับ
บังคับทำใช่ไหม
บังคับทำให้ได้ยอดที่เขาจ่ายจ่ายงานมาให้
อืม ทุกวันใช่ไหม
ทุกวัน
เออแล้วเราทำไมถึงไม่ทำอ่ะพี่อืม
ไม่อยากทำ
เราไม่อยากทำดื้อๆเนี่ย
เออทำสั้นๆเลยเราเราไม่อยากทำ
เออแล้วทีนี้เราไม่อยากทำปุ๊บเนี่ยเราเริ่มมีปฏิกิริยาไงพี่เออกูไม่อยากทำเลยเราเราทำไง
เราไม่มีปฏิกิริยาอะไรมากหรอกก็คือเขาเขาเออแต่เขาไม่พอใจเรา
คือเราไม่ทำเลยเหรอ หัวหน้ากองงานน่ะเหรอ
ใช่เขาไม่พอใจเราเราเลยถามเขาว่าแกไม่พอใจหรือเปล่าผมไม่ทำมันเป็นอะไร
พี่ไม่ทำเนี่ยคือไม่ทำทุกวันเลยฮะ
ไม่ทำทุกวันไหมก็ไม่ใช่ทุกวันเพราะว่าผมไม่มียอดตัวงานแต่ก่อนจะเป็นกองงานปลั๊กไฟใช่ไหม
อืม อืม อืม
แล้วผมมันจะคอยนั่งเครื่องคอยปั๊มเหล็ก
อืม อืมอืม
อ่าปั๊มตัวเหล็กที่มันคอยยัดไปในปลั๊กไฟอ่ะ
เออเออ
ก็ทำบ้างไม่ทำบ้าง
ทำบ้างไม่ทำบ้างแต่ส่วนมากจะไม่ค่อยทำ
ใช่ส่วนมากไม่ค่อยทำแต่พอเขาเห็นแล้วเห็นว่าเฮ้ยทำไมเราไม่ทำงานเพิ่งมาเป็นหัวหน้ากองงานได้ไม่เท่าไหร่แต่คือเราอ่ะอยู่มาก่อนเขา
ขี้เกียจอืม อืม อ๋อ
นะ
เขามาดีหลังเราเออ
มาทีหลัง แล้วเหมือนว่าแบบเอ้ยทำไมคนนี้ไม่ทำงานวะอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
เราบอกว่าเราไม่ทำเราไม่อยากทำ
เออ
ก็มีปากเสียงกันไปเดี่ยวกันตรงกองงานลูกปัด
ท้าแม่งเดี่ยวเลยเหรอพี่
กองงานปลั๊กไฟตอนนั้นกับกองงานลูกปัดเนี่ยมันอยู่ติดกัน
อืม อืม
กองงานลูกปัดเนี่ยเป็นของยานนาวามวยกันแค่นั้นแหละ
ท้ามันมวยมันมวยด้วยเหรอพี่
มวยเลยมวยเลยแล้วนวลตอนนั้นนะมันก็รู้อยู่วัยรุ่นมันมันไม่มีใครยอมใครอยู่แล้วตอนนั้นนะเลือดเลือดวัยรุ่นนะ
โอ้ เออ อืม
มวยกันตรงนั้นข้าวของกระจงกระจายลูกโป่งปัดกระจายหมดเราไปโดนกองงานเขาด้วยไงเสร็จปุ๊บจบแยกย้ายตรงนั้น
อืม ผู้คงผู้คุมอะไรมาเรียกอะไรไม่มีใช่ไหมหรือว่าจบแค่ตรงนั้นเลย
จบแค่ตรงนั้น ไปอยู่ไปอยู่มาก็จะมีแบบพ่อบ้านผมเนี่ย
อืม
นั่งกินข้าวอยู่เขาเพิ่งย้ายกลับเข้ามาที่แดนเพราะว่าเขาใส่ตัวความผิดย้ายไปขังก็นั่งกินข้าวในโรงเลี้ยง
อืม
จนเด็กอีกบ้านเนี่ยเข้ามาแทงเลย
แทงพ่อบ้านเหรอเราไม่ต้องบอกว่าบ้านไหนอีกเด็กอีกบ้านหนึ่งเดินเข้ามาแทงเรารู้สาเหตุว่าพี่ว่ามันแทงเพราะอะไร
อ่าอีกบ้าน น่าจะเป็นแผนก่อนหน้านี้ของเขาแล้วมั้งอันนี้เราไม่แน่ใจ
อืม แล้ว
คือจังหวะที่แทงเนี่ยที่บ้านเห็นแล้วว่าเขาเดินมาเนี่ยเขาติดเขาเรียกว่าอะไรอะลิ้นปี่ที่มันโกงกระดูกเนี่ย
อืม อืม
มันก็เลยไม่เข้า
แทงติดโครงกระดูกตรงลิ้นปี่เออ
ใช่ติด ติดเสร็จปุ๊บโอ้โหกระบงกระบวยนั่งกินข้าวเขาจะว่านั่งกินข้าวตอนนั้นเป็นเป็นถงเป็นถาดเป็นอะไรเงี้ยกระจุยกระจายหมดเลยโดดขึ้นโต๊ะหวดจนตาใช่
อ่า อืม อืม พวกเราใช่ไหม ไอ้นั่นมากี่คนพี่
มาคนเดียว
โอ้โหใจแม่งเด็ด
แม่งตึงเปี้ยมาเลยถือเหล็กมา
เรียบร้อยไอ้นั่นจม
ใช่ ไม่ได้จมเราจมนาย
ไอ้นั่นจมนาย
จมนายของเราโดนไปนี่หน่อยนายมาเตะหลับเลย
อ๋อ หลังจากที่โดนนายไปปุ๊บยังไงต่อพี่
ก็จับย้ายแดนพาไปส่งอ่าพบก่อน
ไอ้นั่นน่ะเหรอ เมื่อก่อนเขากินข้าวแดงจริงป่ะพี่
ข้าวแดงตอนตอนผมเข้าไปเนี่ยมันเป็นข้าวแดงยุคสุดท้ายปีนั้นยุคนั้นจะเป็นข้าวแดงยุคสุดท้าย
ใช่เหรอ อืม
แล้วเปลี่ยนเป็นข้าวขาว
ตอนนี้สมัยนี้ก็ข้าวขาวแล้วเหรอ
ใช่ตอนนี้เป็นข้าวขาวไปแล้ว
เมื่อก่อนเขาเล่ากันโอ้โหเข้าไปมันติดคุกหัวโตกินข้าวแดงเออ
หัวข้าวแดงแม่งก็เดือกไม่ลงจริงเข้าไปกินทั้งน้ำตาฝืดคอ
เออ มันแข็งหรือว่ามันยังไงพี่
แข็งด้วยกวดด้วยเหมือนที่เขาเล่ากันเนี่ย
เหมือนเขาเล่าไปแหละมีกวดผสม
เหมือนเดะ เออมีกวดมีอะไรเนี่ย คือแม่งกินกินทั้งน้ำตา
อืม
แล้วมันเป็นจำได้แล้ววันนั้นเป็นแกงหน่อไม้ใส่ไก่
มันเป็นยังไงพี่แกงหน่อไม้ใส่ไข่
โอ้ยมาก เยี่ยมจริงโคตรเลยมื้อนั้นเนี่ยเครียดก็เครียดโดนเขย่าอีก
ว่าไง อืม
ร่วมปล้น
อืม
สู้แพ้ยี่สิบกว่าปี
ถ้าเกิดสู้คดีแพ้ก็ยี่สิบกว่าปีทำให้เราเครียดไปด้วยแล้วมาเจอข้าวอย่างนี้อีกแม่งกูแดกไม่ลง
ใช่ ใช่ กระเดือกไม่ลงอ่ะพูดง่ายๆมันกินไปแบบบี้แล้วบี้อีกบี้ให้แม่งนิ่มแต่แม่งไม่นิ่มอ่ะ
อืมอืม เออ
เอาน้ำราดราดแล้วปุ๊บไปกินกินได้สองสามคำ
เออ เดือกไม่ลงจริงๆมันยังมีอีกเหรอวะน่ะ
เดือกไม่ลง กินได้เป็นบางอย่างบางอย่างเราก็ใช้น้ำแกงมาม่าของมาม่า
อืม
มาทำให้มีมีรสชาติอืมไม่งั้นมันก็กินไม่ได้เหมือนข้าวต้มเนี่ยเราได้ข้าวต้มมามาม่ามาม่าใส่แล้วก็ไอ้ที่เขาพูดกันนะอะไรนะไชโป๊โอ้โหแม่งไม่ได้ไชโป๊
อืม หัวไชโป๊เหรอ
โอ้โหเวลามีข้าวต้มต้องมีไชโป๊ไง
อ่า
ไอ้ไอ้เค็มหายเค็มแบบ ไอ้เหมือนเคี้ยวเม็ดเกลือ
อ่า
เออใส่โป๊มันเนี่ยโอ้โหแม่งกูแม่งแบบไอ้คุกอะไรวะเนี่ย
ไม่
แล้วพอมีพวกไอ้นี่นะปลาเค็มมานะ
อ่า
ไอ้ประเภทแบบพวกแบบญาติไม่ค่อยเยี่ยมอะไรเงี้ยเขาไว้แบบโหแบบเขาชอบอะตุนไปใส่ตู้กัน
อ่า คือมันเป็นเป็นของดีของเขาเลยอ่ะ
เออเวลาแบบเวลาเจอข้าวที่มันมันไม่ค่อยได้เรื่องอะมันมีปลาเค็มหน่อยเนื้อกินมันก็ยังมีรสชาติของมันไง
อืม อืม ความต่างของคนมีญาติกับคนไม่มีญาติมันมันต่างกันยังไงพี่กูกันยังไงเออ
ความต่างก็เหมือนเอามาเปรียบกันก็เหมือนเปรียบจากข้างนอกคนไม่มีตังค์คนมีตังค์
เหมือนกันเลยใช่ไหมพี่คนมีเงินข้างในน่ะสบาย
เหมือนกัน อยากกินอะไรก็ได้กินคนไม่มีเงินก็ต้องแบบต้องไปคอยรับจ้างทำนู่นทำนี่ให้
อืม อืม
ทำยอดงานให้
อืม
ล้างจานซักผ้าถ้าไม่มีก็คือมึงก็มึงก็อยู่ไปของมึงอย่างนั้นนะแกงหลวงกินข้าวหลวงไปคนมีญาติมีตังค์หน่อยก็เบิกสมัยก่อนเนี่ยคือมันจดเบิกได้เลยตอนเช้าอ่ะจะกินโจ๊กกินปังโก
อืม ครับ อืม
กินก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยจะสั่งมาได้เลย
อืม โอ้โหคนมีเงินใช่ไหม
คนมีเงิน สมัยนี้ดีกว่านะ
อืมละ
เออสมัยนี้ดีกว่าสมัยก่อนเดี๋ยวนี้สมัยนี้แม่งจะกินอะไรอะ
เออ อืม
เค เอฟ ซี อะพิซซ่า
สั่งได้เลยอืม
กินอะไรอะ
เห็นข่าวบอสไหมบอสที่เข้าไปเนี่ย
อ่า อ่า
พี่คิดว่าเขาจะอยู่ไงมีเงินเป็นร้อยล้านหมื่นล้านเนี่ยเข้าไปข้างในน่ะ
อืม
พี่ว่าเขาจะใช้ชีวิตยังไงหลายคนเขาบอกว่ามึงเข้าไปมึงโดนโอ้โหหน้าหวานๆโดนสอยแน่อะไรเงี้ย
โอ้ไม่มีหรอก
ไม่มีอ่ะพี่
ใครจะไปทำ
อืม
พวกมีตังค์เขามีตังค์อ่ะเขาจะทำอะไรก็ได้ถูกป่ะ
เออ เขามีคนดูแลไหมพี่
มีคนดูแลอยู่แล้วเหมือนเหมือนแบบอันนี้เดี๋ยวอย่างล่าสุดเลยผมไปเจอ
เหรอ อ่า
ผัวแม่มันนี่
หัวแม่มณี
นะพิเศษกรุงเทพแดนหกเนี่ย
เข้าไปข้างในเหรอเอาเหรอเป็นไงพี่เราเจอหัวแม่มณีเลย
เออ อยู่นาย
อืม
หรือประสบการณ์ผมที่เคยผ่านมานะหลายรอบนะ
เออ คนมีเงิน
คนมีตังต่างชาติที่มีเงินหน่อยก็นั่งอยู่กับนายอันนี้อันนี้คือคือสิ่งที่ผมสัมผัสมานะคนอื่นคนอื่นยังไงผมไม่รู้แต่อันนี้คือที่ผมสัมผัสมา
อืม ก็มี
เหมือนเหมือนจิ๊กโก๋ซามูไรที่หัวหัว
อืม
เวลาเขารอบเยอะรอบจับอย่างเงี้ยเออเขาจะมีพวกมีนายที่แบบอารู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยเสิร์ฟนู่นเสิร์ฟนี่ตัดนู่นตัดนี่เรามีเงินอะว่า
อืม อืม อืมอืม
ประมาณนั้น
อ๋ออย่างนี้ถ้าเกิดคนมีเงินเนี่ยเข้าไปมันจะได้เปรียบกว่าเยอะเลย
ได้เปรียบกว่าในส่วนหนึ่งแต่เรื่องการหลับนอนยุคนี้กับยุคที่ผมอยู่มันมันต่างกันเพราะสมัยที่ผมอยู่เนี่ยเราสามารถเอาผ้ามาเย็บเป็นที่นอนได้
อืม ในส่วนหนึ่ง อืม ค่าอะไรอะพี่
ผ้าโบตันผ้านวมผ้าห่มเอามาเย็บเย็บเย็บกันน่ะให้มันเป็นที่นอนให้มันหนัก
อืม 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 อืม
แล้วสมัยนั้นเนี่ยมันก็จะมีที่นอนใยมะพร้าว
อืม
ที่ซื้อจากข้างนอกนะเวลาญาติมาเยี่ยมเอาไปวาง
อืมอืม อืม
หลังหนึ่งเสร็จปุ๊บแล้วก็ผ้าที่เราเย็บเนี่ยมาวางแล้วก็ผ้าเขาเรียกอะไรผ้าปู
อืม อืม
ปูที
อืม
เรียบนิ่มนอนสบายเลยสมัยนั้นืแต่สมัยนี้มันเป็นผ้าสามผืนแล้วไง
อ ม
อ่าตอนนี้
ผ้าสามผืนเป็นไงพี่
เป็นผ้าหลวง
ผ้าหลวง
ผ้าหลวงไอ้ที่มันเป็นสีน้ำตาลตาลอ่ะ
อืม
ปูผืนหนึ่งทำหมอนผืนหนึ่งห่มผืนหนึ่ง
หนาหรือบางพี่ผ้าหลวงอันนั้น
นิดนึงอ่ะสองมิลสามมิลได้มั้ง
อืมก็บางอยู่นะนั่นน่ะ
นอนนอนโอ้ยนอนหอนเลยนอนแบบไม่ไหวอ่ะนอนนอนลำบากแต่เรื่องการกินการอะไรเดี๋ยวนี้สบายกว่าการกินการอยู่ยอดกองงานกองงานพวกนี้เขามีเงินเขาไม่ไม่ไม่ต้องทำอะไรอยู่แล้วมันมีเด็กทำให้อยู่แล้ว
อืม อืม อืมถ้าเกิดคนมีเงินเนี่ยมันจะได้นอนที่นอนดีกว่าหรือเปล่าพี่ถ้าเกิดเข้าไปน่ะ
ไม่มีไม่มี
เหมือนกันหมดเนี่ย
เหมือนกันหมด
บอสเติร์ดเข้าไปเนี่ยเหมือนกันหมด
กันหมดแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนก็ก็ที่นอนก็จะแบบอลังการหน่อยหนาเลยหนาเตอะอะไรเงี้ยใช้ผ้าแบบผ้าดีๆอย่างเงี้ย
อืม
แล้วสมัยนั้นก็มี ผ้าแพรเนี่ยที่แพงแล้วเออโบตันโบตันจะเป็นผ้าหนาเวลามาเย็บเนี่ยมันจะสวยหนานุ่ม
อืม อืม อืมแล้วไอ้การอาบน้ำเนี่ยพี่ผมขอถามพี่หน่อยพี่คุกใหญ่ใช่ไหมเออผมขอถามหน่อยพี่ไอ้รุ่นใหญ่เนี่ยอาบน้ำหัวกงหัวก๊อกเนี่ยจริงว่าผมไปดูในหนังสี่คิงมันนะไอ้ผมถามไอ้น้องมีมาออก
ใหญ่ใหญ่
อี พี หนึ่งมันติดสารเด็กมันบอก
อืม
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ไม่มีหรอกพี่อย่างเงี้ยโหอาบน้ำไงให้ลืมหมดอย่างเงี้ย
สารเด็กผมไม่รู้
ตอนนั้นสารเด็กนะ
สารเด็กผมไม่รู้แต่ถ้าเป็นที่ผมอยู่
อ่ามัน อืม
อาบหัวก๊อก
รุ่นใหญ่อาบหัวก๊อกเหรอพี่
มันจะเป็นบล็อกอ่างอาบน้ำเนี่ยปุ๊บมันก็จะคือเป็นเป็นเป็นบล็อกยาวอะยาวเลยแล้วมีกั้นหนึ่งสองลูกน้ำก็จะจ่ายจากหัวมา
อืม อืม อ่า อืม
ตัวเป็นตึงหน่อยนะ
อ่า
ก็จะอยู่
หัวก๊อก
หัวเลย
อืม
บล็อกแรกบล็อกสองบล็อกสาม
อืม
ไล่กันไป
ตกลงสรุปก็คือว่ารุ่นใหญ่แม่งอาบน้ำบนหัวก๊อก
ใช่
ของแท้เลยเหมือนกับในหนังสี่คิงเนาะ
ของแท้ เหมือนเป็นบางอย่างบางอย่างมันก็ไม่ถูก
พวกหนังนั้นเขาก็เอาฟังประสบการณ์มาจากคนเล่าเนี่ยแหละคนที่เคยติดในคุกมาแหละ
อ่า
หลังหลังจากที่ไอ้พี่ติดเข้าไปปีกว่าใช่ป่ะแล้วก็ศาลบอกว่าอะไรนะยกฟ้องเหรอ
ยกฟ้อง
ทำไมถึงยกฟ้องอะพี่
คู่คดีรับให้รับแทนรับหมดเลยรับสองคน
รับจบเลยเหรอ
รับจบเลย
เพื่อนพี่มันเนี่ยโอ้
เพื่อน เด็กหน้าเมน
ยอมใจเลยยอมใจไหมพี่
ได้เรื่องอยู่
เออ
แต่รับมาก็โดนไปเจ็ดปีกว่าย้ายไปบางขวางสมัยก่อนมันเจ็ดปีกว่ามันมันมันย้ายแล้วไง
อืม อืม
ทุกวันนี้มันเท่าไหร่นะสิบห้าปี